ตอนนี้ CT 125 และ PG1 นะครับ ตอนนี้จอดอยู่ที่บ้านผู้ยิ่งใหญ่นะครับ เห็นไหมรถเต็มเลย ผมจะให้เขาลอง test ดูว่า เนี่ยรถเนี่ยสองคันเนี่ยเขาจะชอบคันไหนอ่ะคือจากที่เขาไม่เคยขี่เลยนะแบบไม่เคยขี่เลย แต่ว่าเนี่ยเขาเป็นสองล้อตัวจริงนะครับเนี่ยไปไหนเดินทางตลอดนะฮะนี่ให้เขาลองดูว่าเขาชอบอันไหน แบบเป็นสัมผัสแรก นะเป็นนิมิตหมายแรกเลยนะฮะแต่ผมจะไม่ถ่ายหน้าเขาเพราะว่าเดี๋ยวสาวๆจะติดเขาตึมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปกินลู่นะครับตีล้ำที่สุด ในยานนี่นะครับ คือลู่ หนองตองนะครับ วัดหนองจ้าง เดี๋ยวตัวกันไปเลยนะครับว่า มันจะล้ำสักเมื่อใดนะครับ เพราะว่าอัน ไอ้เป้งเนี่ยมักขนาดเลย สังเกตนะฮะเท้าพี่ประมวลเท้าซ้ายนะครับ เวลาเขาถอนเกียร์เนี่ยเขาจะไม่กดทีเดียวนะ เดี๋ยวเราต้องไปถามเขาว่าเห็นไหมเขาจะกดแช่แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยๆค่อยๆถอนออกมานะครับเขาจะไม่กดตึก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 นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปถามเขาว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น มันจะช่วย save ระบบเกียร์หรือเปล่านะครับ ผมก็เพิ่งขับนะครับรถเกียร์แบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นมือใหม่เดี๋ยวต้องถามเขาหน่อย
เนี่ย
พี่แล้วผมถามหน่อยว่าเวลาพี่ถอนเกียร์พี่มีเทคนิคอย่างผมหันตีน สมมตินี่เป็นเกียร์พี่เนาะผมหันตีนพี่ลงมาอีแล้วก็ค่อยๆปล่อยขึ้นนี้
อีแล้วพี่เบิ้ลควางข้างรอบนึงแล้วถึงควาง
มีการเบิร์นควางตัวเองเพราะเพื่ออย่าง
เบิ้ลควางรอบ พี่กลัวล้อหลังมันล็อกเพราะว่ามันจะมี
อ๋อ
ABS ล้อหลังอะ เปลี่ยนสเตอร์ตึงเปลี่ยนได้รอบ
อ๋อล้อมีกับ ABS ล้อหน้าอย่างเดียวล้อหลังมี
ABS หน้าหลังเป็นดิสอย่างเดียว
อ๋อแล้วก็ถ้าเฮากดครึ่งไปเลยเหรอ
กึ่งก็ได้กันแต่ว่าถ้ารอบมันได้กึ่งนี่คือรอบมันลัดฟีดจริงเหมือนเขา
อ๋อแล้วมันจะทำให้เกียร์มันเสียอีกเหรอ
ขี่รถใหญ่นะกัน ฮะ
ทำให้เกียร์มันซึกนักเองเหรอมันเกียว
บ่ซื้อเสียการแต่รถมันจะเสียการทรงตัวแล้วนะ
อ๋อพี่ก็เลยกำหนึ่งผมก็เลยอยากเห็นแบบพี่อ่ะผมก็เลยอีหน่อยรู้สึกมันจะนวลดีเว้ย
อ่า
อีแล้วก็ก่อยๆปล่อยนะอีนะแต่ถ้ายำไปทางหน้านี่เปลี่ยนเกียร์ up ขึ้นไปนี่มีปัญหา
พี่ก็เบิ้ลขว้างอยู่เดียว
ตอนถอนอ่ะ
ตอกตอกเบิ้ลขว้างหน่อย
อ๋ออันนี้ครับเป็นเทคนิคนะครับจากพี่ประมวลนะอันนี้นะในการถอนเกียร์แต่การต่อเกียร์ไปด้านหน้านี่ไม่ต้อง มีอะไรมันตึงไม่หลุนะครับ ถึงแล้วนะร้านลู่นี่ไงร้านนี้เลยนะฮะ ผมรับรองเลยว่าสุดยอดนะฮะ ลู่เทพในตำนาน นี่ ขี่รถมาเพื่อซื้อลู่นะฮะ
ฮะ
เอาอย่างเจ้า
โล
รู้
มีวันพุธกับข้า
ฮะ
เออเฮ้ย
วันพุธกับเจ้าวันนี้วันอังคาร
มันมีอย่าง
แกงเอาไก่นึ่งไก่ชิ้นหูหมูหมูปิ้งตับอ่อนเออ
มันเป็นยัง ลาบเสลียม
อ่า
ยังมี
ลาดเสลียง
จ้ะ
เจ้า
โอเคไป
ลาดเสลียงมีเจ้า
อันนี้นะครับหน้าวัดหนองช้างนี่จะมีร้านลู่ร้านนี้
ร้านโลร้านนี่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 เจ้าของร้าน
นี่ดูนะฮะ
เจ้าแม่นค่ะ
แม่ค้าชื่ออย่างครับ
โยมมานา
ฮะ
โยม
ช
โยม
ม
โยมยอยักษ์มอ
ป้า
ยม
ม้า
อ๋อป้ายมอ่ะมาหาพี่ยมดีกว่าเรียกพี่ดีกว่า
เจ้า
วันนี้ไม่ได้กินแล้ว
วันพุธก่อนเจ้า
กอด ภาษาคำเมืองเขาเรียกว่าอะไรครับกอดใช่ไหมตอนนี้เรากอดละเราไม่ได้กินละ
ฮะ
เรากดละเราต้องไปที่อื่น
เอ้ยเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
แล้วอย่ามาติดใจรถผมไม่หรอแลกมาเอาเนอะรถเนี่ยยืนขี่ก็อีทเหียรถเนี่ย
พูดถึงแรกเลย
ท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณด้านล่างคลิปเพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วนะครับ เติมน้ำมันครั้งแรกกับ PC1
เพิ่งออกมาใหม่ๆเหรอคะ
ครั้งแรกเลยตอนเนี้ยน้ำมันมาใหม่ๆเลย
ร้อยเดียว
100 เดียวมันจะได้เท่าไหร่ เอา100 เดียวพอ ผมจะบอกนะว่าเข็มน้ำมันเนี่ยมันเอียงตามขาตั้งนะครับถ้าเราขาตั้งเอียงซ้ายเนี่ยน้ำมันมันก็จะตกซ้ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งรถตรงๆเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นมานะอันนี้เรื่องเกจน้ำมันที่ผมเพิ่งรู้เลย <laughs> มันแปลงมันแบบตะไดนะครับพี่ก็ เด้อห่อนขาเหียนักเหียดู นักขาปอมาเด้อนักเงา อันนี้ผมก็ขี่ CT แล้วนะครับโอ้โคตรหนักเลย feeling อ่ะโคตรหนักเลยฮะ แล้วก็คอนี่รู้สึกว่า โอ้สั่นผมบอกเลยแข็ง มันขึ้นที่แฮนด์เลยฮะแต่อันนั้นอันนิ่มนะฮะ เราไปที่ร้านลาบก่อนนะครับ โหร้านลาบมีไหน ขาเขาจะโกงๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาขี่ CT มานะเห็นไหมว่าพี่ประมวลอาจจะขาโก่งด้านขวาหน่อยนะครับเพราะว่าเขาขี่เนี่ยด้วยความเคยชินเนี่ยเขาต้องเอาขาออกมาครับเพราะว่ามันร้อนท่อเห็นไหมเห็นไหมแหมแล้วผมก็ขี่ CT ขาผมก็โก่งเหมือนกันเห็นไหม ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องขาโก่งนะครับขี่ CT มันฮ้อนท่อมันฮ้อน แต่ว่า handlebar นะครับรับแรงกระแทกจาก suspension หรือว่าโช้คเนี่ย ขึ้นมาเป็นลูกเป็นลูกเลยฮะคือดิ้นอ่ะเห็นได้ชัดนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับ ที่เขาใส่ rack ด้านหลังหรือเปล่านะครับ ทำให้ คอหน้ามันสั่นหลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยา เมื่อกี้ร้านลู่ไม่เปิดนะครับก็เลยจะพามาร้านลาบเลยร้านลาบร้านนี้นี่ร้านประจำผมเลยนะครับ ชื่อว่าร้านลาบเสลียมนะครับ เก๊าเสลียมนะครับอันนี้เขาเรียกว่าร้านลาบเสลียม นี่เลยร้านนี้เลยนี่ร้านลาบเสลียม เดี๋ยวให้พี่ประมวลไปสั่งเมื่อเช้าผมก็กินแล้วนะลาบอ่ะแต่ว่ากินอีกก็ได้ไม่เป็นไร เพราะเมื่อเช้าไม่ได้มาด้วยกันนะครับ โอ้ยลงก็ลงหยักกูนี่
แต่รถจริงนี่นะแต่ว่าอย่างหนึ่งว่าเฮ้ย
ไม่อย่างมั้
พอ รอบแรกอะได้อยู่แต่พอหล่อมมันเข้าสีอืดมาเฮ้ย
<laughs> ผมมาลาบผมแล้วเนี่ยผมมารอบที่สองแล้วนะป้าวันเนี้ย
เนี่ย
แต่เจ้า
ลาบก็ต้มลาบก็ต้มขม
เนี่ยผมมาตัวไอ้ที่หัวละล้านน่ะ เดี๋ยวนี้มาแล้วน่ะ
เขาหนึ่งซื้อไปเลยอ่ะ
อืด อืดเป็นเตื้อแต่ว่าเกียร์ซีมันม่วนแซงได้อยู่ไหนเปง
อันนี้เราจะเทอันนี้ไว้ก่อน
อ่ะอันนี้อย่างต้มขม
ใช่ ครับต้องผมเพราะว่ามันห้อน
อันเนี้ยหลังจากที่เราอกหักนะครับร้านลูก
งานลูกจริงๆมาตรฐานเราจะต้องมากินลูก
เรากินลูกแต่วันนี้
เพราะเขาจะขายเฉพาะวันพุธ
อันนี้
แต่ว่าพุธนี้เขาไม่ขายเขาจะเริ่ม
แต่ผมบอกเลยร้านลาบเสลียมเนี่ยอร่อย อันดับเบอร์หนึ่งของผมเลยอ่ะถ้าไม่เชื่อนะครับมากินเลย นี่ต้มขมนี่ก็สุดยอดดอกข้าวจี่เหรอ50 บาทอ่ะคือพอละห้าละ อันนี้เป็น
ก็มันจะมีนะ
ลาบที่สุดยอดนะผมบอกเลย
เดี๋ยวจะมีคุณแม็กนะ
แม่ขี่รถอย่าง
คุณแม็กมันจะเนี่ยกี่วันอ่ะ พอดีไปร้านแล้วกันนะ
ตอนนี้ CT 125 และ PG1 นะครับตอนนี้จอดอยู่ที่บ้านผู้ยิ่งใหญ่นะครับเห็นไหมรถเต็มเลยผมจะให้เขาลอง test ดูว่า เนี่ยรถเนี่ยสองคันเนี่ยเขาจะชอบคันไหนอ่ะคือจากที่เขาไม่เคยขี่เลยนะแบบไม่เคยขี่เลยแต่ว่าเนี่ยเขาเป็นสองล้อตัวจริงนะครับเนี่ยไปไหนเดินทางตลอดนะฮะนี่ให้เขาลองดูว่าเขาชอบอันไหนแบบเป็นสัมผัสแรก นะเป็นนิมิตหมายแรกเลยนะฮะแต่ผมจะไม่ถ่ายหน้าเขาเพราะว่าเดี๋ยวสาวๆจะติดเขาตึมนะฮะ พี่คิดว่าอัน คนที่ทดสอบเนี่ยเพื่อจะเลือกรถไฟ
ที่ว่า ทองอ่ะกับเลดอ่ะ มีอยู่สองอันเนี่ย มีควายที่ไหนจะยุบเลดมันก็ต้องยุบทองหมด
เดี๋ยวพี่ลองพอผมว่านะมันต้องเลือก PG1 เหมือนผมเพราะว่าเน้นประสิทธิภาพในการขี่อันนี้มัน accessory อันนี้เป็นรถแบบขี่กินกาแฟอันเนี้ย เดี๋ยวลองคันนี้ก่อนนะเดี๋ยวให้พี่พงษ์ลองคันนี้ก่อนนะ พี่พงษ์อันนี้นะเดี๋ยวให้เขาลองเลยนะไป นี่ฮะ พูด test ให้ลองคันนี้ก่อน ไม่เคยขี่มาก่อนนะครับขี่ครั้งแรกเลย ให้ลองคันนี้ก่อนเลย แล้วจะออกมาเป็นแบบไหนต้องทำใจเป็นกลางนะครับอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์จากไหนเลยนะ เอาแบบแรกที่ได้ขี่ได้ลองนะครับถือว่า2คันนี้เป็นรถ segment เดียวกันนะครับเป็นรถที่ character เดียวกันเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ลองเลย ไป
นี่ปฏิ
เอา สตาร์ทแล้ว อ๋อ ไป วนหนึ่งรอบแล้วกลับมาลองแรงเท้าแรงเทิกไปเลย โอ้ว้าวไปแล้วครับ <laughs> มันงัดเกียร์ขึ้นข้างบน <laughs> มันบอกว่ายำหน้ามด ผมว่ามันต้องเลือกรถผมแน่นอนเลยว่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์อะผมดูนี่นะ
แต่พี่เขาว่ายังไงมันถึงจะเลือกรถเอง
เพราะอย่าง
ขามันสั้นเนี่ยมันจะคือมันจะกรอบมันต่ำอะปีมันตึงอะของพี่มันแยกแยะเหรอ
มัน
มันหวาน
หลังจากที่ทดสอบCT 125 ไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นตาของ PG1 นะครับเรายังไม่สัมภาษณ์ว่าพอใจแค่ไหนนะครับลองขี่2คันนี้พร้อมกันก่อน ไปฮะ เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย ไอเป็นกะงอกหัวไหมล่ะ
ฮะ
กะงอกหัว
เหมือนครับติกูร้องเตือนแรงนะแต่ว่าถ้าขี่ระยะยาวนะมันจะมีช่วงหนึ่งหมายถึงว่าช่วงเกียร์
เออ
ช่วงลากรอบเนี่ย
มันจะอืด
มันจะอืดแล้วมันจะเหมือนว่า
เกียร์สามอ่ะอืด
รอบ มันจะยาวแต่อันเนี้ยต่อตับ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 ได้เลย
เออ เกียร์สามมันจะอืดผมลองละ
ไล่
เกียร์สามอืดไปหน่อย อ่ะมาแล้วฮะ เข้าพิษฮะเข้าพิษ อ่ะ สัมภาษณ์เลยฮะ สองคันนี้เอาคำเดียวเลย ให้คุณเลือกได้หนึ่งคันคันไหน
มันเหมือนกับการบี้กับป้อป้อนะ
อ๋อการบิดปอๆกันเอาให้เลือกเอาให้เลือกอ่ะเอามันนั่งเลือกได้อันเดียวนะเดี๋ยวนะ
แต่ถ้าจับนี่โอเคนะจับ ทีนี่เหลืออันนี้มันกับ มันสูงแล้วมัน
เอาเอี้ยวตัวต่ำลง
นี่มันตามไปหน่อย
แฮนด์มันต่ำแต่มันกว้างเรื่อง เลือกกันไหน เลือกกันไหนเอาให้เลือกกันเอาแต่เอาให้เลือกกันเดียว
เออเลือกเลย
เลือกไปเลย
กันใหม่สุด
แต่ถ้าเลือกชอบปุ๊บ
เฮ้ย
โอ้ยอ่ะอันนี้โอเคฮะ CT ชนะไปแล้วฮะตอนนี้
ไม่ฮะผมบอกแล้วไงทองกันเลดอ่ะ อันเนี้ยไม่อะยังไม่ถึง100
<laughs>
โลแต่เนี่ยไม่อะหมื่นกว่า
เพราะนี่มันแตกเรียบร้อยมา
อ๋อนี่คือชอบความงามตัวเองเอเตอร์
อันนี้สเตอร์นี่38นะอันนี้สเตอร์ 40นะ
มัน 50
อันนี้ชอบหลายอย่างแล้วก็ประสิทธิภาพในการขี่นี่ก็พอๆกันเนาะ
อันนี้มันจะ แบบมาแบบสปอร์ตแบบนี้หน่อย
เขาชอบแฮนด์แบบนี้เพราะมันดูสบายกว่าเนาะ เนี่ยแต่แฮนด์เนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันแคบมันทำให้สบายขี่ง่าย แต่นั่นอาจจะขี่ไปตั้งเจิงยืนขี่อย่างพวกนั้น
เนี่ยกำลังรับตื่น
โอเคฮะอ่ะชนะละสำหรับ CT 125ฮะ
เดี๋ยว ไม่อยากคุยว่ะ
<laughs> น่ามันไส้ชิบหาย อ่ะขอบคุณพี่พงษ์ด้วยฮะ